ไปข้อ ยี่สิบเอ็ด ลูกบาศก์ลูกหนึ่ง ถ้าด้านยาวเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านกว้างลดลงเหลือ สี่ส่วนห้า ความกว้างเดิม ส่วนสูงเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากความสูงเดิม ปริมาตรใหม่เพิ่มขึ้นหรือลดลงจากเดิมกี่เปอร์เซ็นต์ โอเค ก็ข้อนี้ก็ต้องสมมุติ สมมุติว่า อ่า ปริมาตรเดิมเนี่ย ด้านละสิบ สมมุติเท่าไหร่ก็ได้นะ ด้านละสิบ ด้านละร้อย หรือติดตัวแปร x ให้หมดเลยก็ได้ แต่ถ้ามองเป็นด้านละสิบมันน่าจะคิดง่ายกว่า อ่ะ สมมุติว่าของเดิมให้ด้านละสิบ ปริมาตรของเดิมก็สิบคูณสิบคูณสิบธรรมดา ก็คือ หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน ลูกบาศก์หน่วย อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าของใหม่เนี่ย ด้าน อ่า ด้าน ด้านยาวเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านยาวเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจาก สิบ กลายเป็น สิบสอง อ่า สิบสอง แล้วก็ด้านกว้างเนี่ย ด้านกว้างลดลงเหลือ สี่ส่วนห้า ของเดิมก็คือเหลือ แปด เหลือ แปด ส่วนสูงเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จาก สิบ ก็จะกลายเป็น สิบเอ็ด ปริมาตรใหม่ก็จะเป็น สิบสอง คูณ แปด คูณ สิบเอ็ด ก็จะเป็น เก้าสิบหก คูณ สิบเอ็ด ก็ได้ เก้าร้อยหกสิบ บวก เก้าสิบหก ก็เป็น หนึ่งพันห้าสิบหก อ่ะ แสดงว่าปริมาตรเนี่ยเพิ่มขึ้น ปริมาตรเพิ่มขึ้น ห้าสิบหก หน่วย ห้าสิบหก ลูกบาศก์หน่วย คิดไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ ห้าสิบหก ส่วนพัน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คูณร้อย ก็เพิ่มขึ้น ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ย เพิ่มขึ้น ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เสร็จละ